สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้นะจ๊ะก็มาพบกับครัวหญิงบีชวนทำอาหารจ้า วันนี้นะจ๊ะบีก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำเมนูหอยผัดพริกหยวกจ้า ต้องบอกก่อนเลยจ้าว่าเมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยจ้า วันนี้บีก็มีเทคนิคนะจ๊ะที่จะมาผัดให้หอยของเราเนี่ยมีทั้งความหอมความอร่อย และที่สำคัญนะจ๊ะเครื่องก็ไม่สลดด้วยจ้า เอาละจ้าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้าว่าจะอร่อยและน่าทานแค่ไหนนะจ๊ะ ไปกันเลยจ้า หอยผัดพริกหยวกก็มีวัตถุดิบและเครื่องปรุงดังนี้นะจ๊ะ มีหอยพง หอยลาย หอมหัวใหญ่ซอย เห็ดฟาง พริกหยวก พริกสดและกระเทียมโขลกละเอียด ผงปรุงรส ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ต้นหอม ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะจ๊ะก็ให้เราตั้งกระทะแล้วก็เปิดไฟด้วยจ้า แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณนะจ๊ะ ตามด้วยพริกสดแล้วก็กระเทียมโขลกละเอียดจ้า ผัดให้พอหอมเลยนะจ๊ะ พอผัดหอมแล้วก็ให้เราใส่หอมแล้วก็เห็ดแล้วก็พริกหยวกลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดทุกอย่างให้พอสุกนะจ๊ะ แล้วเติมน้ำลงไปนิดหน่อยจ้า ให้พอคลุกคลิกนะจ๊ะ ใส่น้ำลงไปเพราะว่าจะได้ไม่แห้งจ้า พอทุกอย่างเริ่มสุกแล้วจ้าก็ให้เราใส่หอยลงไปเลยจ้า เราชอบหอยอะไรก็สามารถใส่ลงไปได้นะจ๊ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะปรุงรสชาติที่เราชอบเลยจ้า ใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อยนะจ๊ะ น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส น้ำมันหอย แล้วก็ผัดให้หอยสุกเลยนะจ๊ะ พอผัดทุกอย่างสุกดีแล้วก็ให้เราใส่ต้นหอมลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดให้ต้นหอมพอยุบตัวพอนะจ๊ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราปิดไฟได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ตักใส่จานที่เราเตรียมไว้เลยจ้า เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปชิมพร้อมๆกันเลยจ้า หอมๆยั่วๆมากๆเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า หอยผัดพริกหยวกของเราจ้า หอมๆยั่วๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันเลยจ้า ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะจ๊ะ ตอนนี้ผัดของเราก็มีความหอมมากๆเลยจ้า นี่จ้า ให้ดูใกล้ๆกันเลยจ้า อืม อร่อยมากๆเลยจ้า น้ำเนี่ยมีความหอมมากๆเลยนะจ๊ะ รสชาติก็จะออกเผ็ดนำนิดหน่อย มีความหวาน ความเค็ม แล้วก็รสชาติเนี่ยกลมกล่อมลงตัวพอดีเลยนะจ๊ะ ที่สำคัญเนี่ยผักของเราเนี่ยสุกกำลังพอดีจ้า confirm เลยนะจ๊ะว่าเมนูนี้อร่อยจริงๆจ้า และถ้าเพื่อนๆคนไหนจ้าที่ชอบสูตรนี้ก็ลองไปทำกินหรือว่าทำขายก็ดีจ้ะ รับรองว่าเมนูนี้ขายดีอย่างแน่นอนเลยจ้า และถ้าเพื่อนๆคนไหนจ้าที่ชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์กับผู้คนก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถกดติดตามที่เพจครัวหญิงบีชวนทำอาหารได้เลยจ้า แล้วก็เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะจ๊ะ จะได้นำเมนูใหม่ๆแล้วก็สูตรใหม่ๆนะจ๊ะที่มาแบ่งปันให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปทำตามกันอีกจ้า เอาละจ้าวันนี้บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ พบกันใหม่เมนูหน้าจ้า